คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Honkai Star Rail ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการจัดทีมรวมถึงการปั้นตัวละคร Kafka กันอย่างง่ายๆเลยนะครับนะโดยหลักๆครับผมนะเราจะขอพูดถึงในส่วนของความสามารถโดยรวมของ Kafka กันก่อนดีกว่าครับจุดดีจุดเด่นของ Kafka นะครับผมนะมีอะไรบ้างครับผมพรสวรรค์นะครับผมนะที่ถ้าเกิดเพื่อนเราทำการออกไปการโจมตีปกติ หรือก็คือ normal attack นะครับตัวของ Kafka จะทำการออกไปโจมตีเบิร์ดได้ด้วยนะและก็ติดสถานะอันนี้คือ1อย่างนะครับต่อมาครับผมนะก็คือความสามารถในเรื่องของท่าไม้ตายกับ skill ครับผมที่จะสร้าง damage นะครับผมนะเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของ damage ต่อเนื่องซึ่งต้องบอกว่า2 skill นี้เนี่ยก็ทำให้ถ้าเกิดเราจะจัดทีมให้กับตัวของ Kafka เนี่ยเราก็ต้องเน้นทีมครับผมที่เน้นในเรื่องของการทำ damage ต่อเนื่องนะครับนะอันนี้นะครับนะส่วนพรสวรรค์หรือความสามารถเพิ่มเติมนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงครับผมนะจากสถานะไฟฟ้าช็อตนะครับผมนะเปลี่ยนเป็นการทำ debuff ประเภทต่อเนื่องครับก็แปลว่า skill เนี้ยทำให้ Kafka เนี่ยทำ damage ต่อเนื่องได้เพิ่มอีกทีนึง นะแล้วก็ยังได้ในเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานครับผมนะทุกครั้งที่โดนไฟฟ้าช็อตนะครับผม Kafka ก็จะ แต้ม ulti ทำให้ตายก็จะไวขึ้นนะครับนะโอกาสพื้นฐานครับผมที่ท่าไม้ตายและเทคนิคและการโจมตีต่อเนื่องที่เกิดจากพรสวรรค์นะครับนะจะทำให้เป้าหมายติดสถานะไฟฟ้าช็อตเพิ่มอีก 30% นะก็ถือว่าทั้ง 3 อันของ Kafka ที่ถือว่าดีมากนะครับนะโอเคสำหรับตัวของ Kafka นะครับผมนะถามว่า เราต้องเน้นนะครับผมอะไรบ้างนะหลักๆเลยครับผมถ้าเกิดเราต้องการปั้น Kafka ให้เก่งๆนะครับนะ stat ที่เราต้องใช้นะครับผมนะก็คือ stat เกี่ยวกับค่า Attack นะครับนะเพราะว่าตัวของ Kafka เนี่ยจะใช้อ้างอิงครับผมนะจากพลังโจมตี damage ของ Kafka ครับผมจะอ้างอิงจากพลังโจมตีนะครับผมนะคือ Attack ของตัว Kafka ดั้งเดิมนะครับนะและก็พวก damage สายฟ้านะครับดังนั้นเนี่ย Kafka สิ่งที่เราต้องการครับผม1นะครับผม Attack เลย2ครับผมก็คือ damage สายฟ้า2อันนี้คือสิ่งที่ถ้าเกิดต้องการจะปั้น Kafka ให้โหดนะคุณต้องเน้นค่า2ค่านี้ครับผมนะดังนั้นก็อยากให้หาในส่วนของ relic ครับผมกับ light กับไอ้พวกเกี่ยวกับ เชือกกับลูกแก้วนะครับผมนะเน้นไปเรื่องของค่า damage สายฟ้ากับค่า attack เป็นหลักนะครับนะสองอันนี้ นะ มาพูดในส่วนของ Light Cone กันก่อนดีกว่านะครับผมนะ Light Cone ของ Kafka นะครับผมนะค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงเพราะว่าตัวของ Kafka เนี่ยเราจะมีนะครับผมนะ ในเรื่องส่วนของ Light Cone ที่เป็นสาย speed นะครับ Light Cone ของ Kafka นะครับนะก็คือทำการสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 24%หลังจากผู้สวมใส่ครับผมทำการโจมตีจะเพิ่มความเร็วขึ้นอีก 4.8 นะครับนะสามารถซ้อนทับได้สูงถึง 3 ขั้น ซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้ Kafka เนี่ย speed ขึ้นสูงมากนะพอ Kafka ออก speed สูงมากปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ยิ่งการสร้างพวก damage ต่อเนื่องก็ยิ่งสูงขึ้นตามไปอีกทีด้วยนะครับนะ และแน่นอนครับผม Light Cone นี้นะครับผมนะยังมีเพิ่มเติมด้วยครับเมื่อผู้สวมใส่ครับผมทำการโจมตีเป้าหมายดังกล่าวนะครับผมและไม่ติดสถานะนะครับผมนะมีโอกาส 100% ครับผมที่ติดสถานะเพิ่มขึ้น ซึ่งสถานะนี้นะครับผมนะก็ทำให้ติดสถานะ ถือว่าเป็นการติดสถานะไฟฟ้าช็อตนะครับผมเพิ่มขึ้นอีกทีหนึ่งนะก็ทำให้ตัวของ Kafka เนี่ยก็คือเบิ้ลติดสถานะ damage ต่อเนื่องขึ้นไปอีกทีนะครับนะแล้วก็ออก skill ไวขึ้นด้วยนะดังนั้นตัวของ Light Cone ของ Kafka นะครับผมนะ LC ก็แล้วกันนะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างจะจำเป็นถึงสมควรเลยครับผมที่ควรจะมี แต่ถ้าเกิดเราไม่มี Light Cone จริงๆนะครับผมนะหรือมีปัญญาเปิดได้แค่ E0 นะครับนะเราก็ขอแนะนำ LC 4 ดาวนะครับนะสำหรับ LC 4 ดาวนะครับผมนะก็ขอแนะนำในส่วนของ Good Night นะครับผม and Sleep นะก็คือหลักๆ ก็จะเป็นในเรื่องของการโจมตีนะครับผมนะแต่ละครั้งที่ศัตรูครับผมได้รับ effect debuff 1เอฟเฟกนะผู้สวมใส่ที่ใส่ครับผมนะก็จะสร้าง damage แก่เป้าหมายเพิ่มขึ้น 12%สามารถซ้อนทับได้ถึง 3 ครั้งนะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเราปลดเต็มได้นะครับผมนะก็จะเป็นอะไรที่ขี้โกงมากๆเลยนะครับ นะ ดังนั้นตัวของ LC ครับผมนะก็ขอแนะนำครับผม LC ของเปล่านะครับผมนะเอาไปใช้แทนได้เลยนะครับนะถ้าเกิดใครไม่มีนะแต่สิ่งที่สำคัญนะครับผมนะก็คือตัวของ Kafka ก็ขาดไม่ได้ครับผมในเรื่องของ speed ดังนั้นเรามาพูดถึงในส่วนของตัว relic กันนิดหนึ่งแล้วกันนะว่าเฮ้ย relic ไม่มีนะครับผมนะเราต้องใส่ relic อะไรบ้างสำหรับตัวของ Kafka ครับผมนะแนะนำเลยครับผมนั่นก็คือ relic สายฟ้าครับผมใส่4จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมนะใส่4คือดีสุดเลยเพราะว่า damage สายฟ้าก็ได้นะครับผมนะ skill ต่อเนื่องครับผมนะก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะแต่ถ้าเกิดใครที่หาไม่ได้จริงๆนะครับผมนะผมก็ขอแนะนำเป็น2สายฟ้านะครับผมนะก็2มาเกสนะครับนะ นะครับผมเพื่อเอาค่า attack เพิ่มขึ้นกันละกัน ส่วนที่สำคัญจริงๆครับผมนะก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือส่วนตัวนะครับผมนะตัวเนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของการเพิ่ม Attack เป็นหลักนะครับนะเพราะเราต้องการค่า Attack สูงครับรองเท้านะครับผมนะเน้นในเรื่องของการทำ speed นะครับนะเพราะว่าเราต้องการให้ Kafka ออก skill บ่อยๆนะครับนะก็เน้นไปเลยครับผมนะรองเท้าเน้น speed นะครับผมนะส่วนตัวนะครับผมเน้นค่า Attack ก็ไว้ ส่วนเชือกนะครับนะเชือกกับลูกแก้วนะครับนะก็ ตัวเชือกกับลูกแก้วเนี่ยคงหนีไม่พ้นในเรื่องของการเป็น LC พวกโลกที่3นะครับผมนะก็คือเน้นค่า Attack นะครับนะก็ตรงส่วนนี้เนี่ยก็อยากให้เน้นในเรื่องของการเพิ่มค่า Attack ให้สูงขึ้นส่วนลูกแก้วนะครับผมนะอันนี้ก็เลือกได้ครับว่าจะเป็น damage สายฟ้านะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของAttack ก็ได้นะสองอันนี้แต่ถ้าเกิดถามว่าอันไหนดีกว่ากันก็ต้องบอกเลยว่า damage สายฟ้าดีกว่าแน่นอนนะครับนะ ก็เน้นลงไปแต่ก็ไม่ต่างกันเยอะครับถ้าเกิดขี้เกียจหาจริงๆหรือเผอิญแม่ง drop ออกมาแล้ว Attack มันบุกเยอะก็ใช้ Attack ไปก่อนก็ได้ถือว่าไม่แย่แน่นอนนะครับนะ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวของ Kafka เองนะครับนะ และถ้าเกิดแน่นอนครับผม Kafka ถ้าอยากให้โหดมากขึ้นกว่าเดิมสิ่งสำคัญครับผมก็คือปาร์ตี้นะครับผมนะเราต้องจัดปาร์ตี้ให้เหมาะสมกับตัวของ Kafka ตามไปด้วยปาร์ตี้ที่ขาดไม่ได้ครับผมสำหรับ Kafka นะครับผมนะก็คือตัวของซันโปนะครับนะคือถ้าเกิดใครเล่น Kafka นะคุณปั้นซันโปมาเลยครับผมเพราะตอนนี้มีเฮียแกนะครับผมตอนที่ทำคลิปกันละกันตอนที่ทำคลิปเนี่ยตัวของซันโปเนี่ยคือเป็นตัวที่ทางเลือกที่ดีที่สุดครับผมนะถ้าจะเอามาเล่นคู่กับตัวของ Kafka นะครับนะโดยซันโปครับผมสิ่งที่เราต้องสนใจนะครับผมนะว่าซันโปเล่นยังไงปั้นยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะก็คือซันโปจะเน้นในเรื่องของการทำ damage นะครับผมต่อเนื่องเลยดังนั้นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญครับผมก็คือตัวของการเพิ่มค่า Attack นะครับนะ Attack ดังนั้นนะก็คือเซตธาตุลมกับ Marketeer นะครับผมนะคือทางเลือกที่ดีสุดเลย นะแล้วก็ติดสถานะครับผมนะคือถ้าเกิดเราเล่นซันโปเราตีไม่ติดสถานะมันก็แย่นะดังนั้นตัวของซันโปครับสิ่งที่เราต้องสนใจจริงๆนะก็คือ ลิลิกนะครับนะลิลิกก็จะใส่พวกธาตุลมนะครับนะธาตุลม2เซตนะครับนะก็เอา damage ธาตุลมเพิ่มมากขึ้นนะไม่เอาไม่ใส่4เซตนะใส่แค่2อันก็พอและอีกอันนึงครับผม2อันก็ใส่ Marketeer นะครับนะแค่นี้ก็เป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีละ ส่วนลูกแก้วนะครับผมนะเราต้องการให้ซันโปตีติดสถานะได้ง่ายขึ้นดังนั้นนะครับผมนะก็ควรจะเน้นในเรื่องของการอัตราสร้างสถานะของผู้สวมใส่นะครับผมนะใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะแล้วก็แน่นอนครับนะก็คือเน้น เชือกครับผมก็มีค่า attack ครับผมนะหรือไม่ก็ฟื้นฟูพลังงานส่วนลูกแก้วครับผมนะก็พยายามเน้นธาตุลมนะครับผมนะหรือไม่ก็หา attack มาก็แล้วกัน นะพยายามหาในเรื่องของส่วนตัวนะครับผมนะส่วนถ้าเปิดเป็นตัวนะครับผมนะก็อยากให้เน้นในเรื่องของการ เอฟเฟกต์สถานะนะครับผมนะเอฟเฟกต์สถานะแล้วก็รองเท้าไม่เน้น speed ก็ attack เอามานะครับนะ นะส่วนตัวของไลท์โคมนะครับผมนะ LC ก็ดีไม่พ้นในเรื่องของการทำสถานะดีๆก็อาจจะมีในส่วนของตัว นะครับผมนะ LC ก็จะมีตัวของ Good Night นะครับผมหนึ่งอันที่น่าสนใจนะอีกอันนึงนะครับผมก็น่าจะเป็นตัวของ LC ของพี่แกของแกโดยเฉพาะนะครับผมนะน่าจะเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดี นะดังนั้นถ้าเกิดคุณปั้นนะครับผม Kafka มาตอนนี้ก็ต้องปั้นตัวของซันโปมาด้วยนะเพื่อทำให้ทีมมันสมบูรณ์มากขึ้นต่อไปนะครับผมนะก็จะเหลืออีกที่ว่าอีก2ตำแหน่งนะครับนะเราควรจะเลือกใครดีแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดคุณมีซิลเวอร์วูฟนะครับผมนะซิลเวอร์วูฟคือตัวที่ตัวเลือกที่ดีมากๆนะ หรือจะเป็นนะครับผมทำไมซิลเวอร์วูฟถึงเป็นตัวเลือกที่ดีครับนะเพราะว่าการทำสถานะเกาะเบรกนะครับผมนะซิลเวอร์วูฟก็เป็นตัวละครที่ทำได้ดีมากแล้วก็ยังได้ในเรื่องของการทำ debuff ต่างๆติดมาด้วย แล้วก็ยังมีอะไรอีกบ้างนะ ตัวของ ซิลเวอร์วูฟไปแล้วนะครับนะแต่เกิดไม่มีซิลเวอร์วูฟครับก็จะมีอีก 2 ตัวนะที่น่าสนใจให้เลือกก็จะมีตัวของแอสตานะครับนะแอสตาเนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของ speed ทีมนะดังนั้นก็ตัวของ ซันโปนะครับผมนะกับ Kafka เนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะและบวกกับได้ค่า attack ตัวส่วนนี้ก็ถือว่า work อยู่ และก็จะมีในส่วนของตัวติงหยูนะครับผมนะติงหยูนี่ก็จะเน้นครับผมในการ buff ให้กับตัวของ Kafka ออก ulti บ่อยๆนะแล้วก็ตัวติงหยูเนี่ยจะเพิ่มนะครับผมพลังโจมตีให้กับตัว Kafka ด้วยก็เป็นทางเลือกที่ดีมากอีกทางหนึ่งนะ ถัดมาครับผมเนี่ยก็คือตัวของเปล่านะครับผมนะการลดพลังป้องกันนะครับผมนะก็ทำให้ damage หรือ damage ต่อเนื่องนะส่งผลมากขึ้นตามไปด้วยนะ ดังนั้นนะครับผมนะตัวละครที่เหมาะสมนะครับผมนะถ้าเกิดคุณไม่มีซิลเวอร์วูฟครับผมก็ขอแนะนำนะครับผมแอสตานะครับผมติงหยูและก็เปล่านะครับผมนะเข้าตี้ไปนะส่วนซันโปกับ Kafka ก็คือติดไปอยู่แล้ว อีกตัวหนึ่งครับผมตำแหน่งสุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นของการใส่ตัวละครฮิวนะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครมีหลัวชางก็จัดไปได้เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใส่นาตาชาไปแทนนะครับนะก็ถือว่าโอเคอยู่ นะก็ทีมน่าจะง่ายขึ้นในเรื่องของการปั้นนะครับนะตัวของ Kafka นะครับนะประมาณนี้กันแล้วกัน นี่แค่เป็นเริ่มต้นนะครับผมในส่วนของแนวทางการปั้น Kafka นะครับนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวเทพๆนะครับผมนะแนะนำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมาแนะนำต่อเนื่องอีกทีวันนี้ก็ขอจบในส่วนของการแนะนำการปั้นทีมนะครับผมรวมถึงการความรู้เบื้องต้นครับผมในการปั้นตัวของ Kafka เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับผมนะไงก็ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ